สวัสดีค่ะพวกทุกคนนะคะวันนี้นะคะเฮมก็จะมารีวิวสกุชชี่ทั้งคอลเลคชันนะคะ หรือว่าทั้งหมดนั่นเองมีคนขอมาเห็นขาก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเคบางคนอาจจะไม่ชอบงั้นก็ต่อไปนะคะเกิดมาดูสกุชชี่คอลเลคชันกันนะคะมีหนึ่งตะกร้าเลยนะคะนี่นะคะ เต็มเลยเยอะมากๆนะคะ เฮมนับตอนแรกนะคะเฮมนับได้ 53 ชิ้นนะคะแต่เฮมไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะลดหรือว่าจะเพิ่มนะ ชิ้นแรกค่ะ อะไร Waffle Kitty เปล่า เพื่อนๆนับนะเฮมไม่นับนะเพราะมันเยอะเกินไปนะไม่ไหว เป็นของ iBloom นะ เป็น Snowy นะคะ ของ iBloom จริงๆนะซื้อมา690อะ แพ็กเกจพิมพ์หายเฮมก็เลยใส่แพ็กเกจนี้แทนนะ ต่อไปจะเป็น มะม่วงนะ เป็น ครีมพับคิตตี้สีชมพู เป็นเท้าหมาทีนี้ไม่ slow นะ แต่ว่ากลิ่นหอมมากเลย English bread Jumbo Bun มีชื่อด้วยนะคะ Jumbo Bun แฮมเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์แมวนะ slow มาก มะม่วง ชินามอโร่ ซาลาเปา ถั่ว คือสกุชชี่ไหมอ่ะ มันบีบๆมาอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าสกุชชี่เนาะ พิมพ์ไปซื้อจากให้ฝากเพื่อนซื้อนะคะ จาก เพื่อนบอกว่าไปซื้อที่ร้านว้าวอ่ะพิมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้พิมฝากเพื่อน เพื่อนที่รู้จักซื้อนะคะ หรือเปล่า จำไม่ได้ ก็จะเป็นมันเต่าทองนะคะ สีแดงเองนะคะมันสีแดงนะคะ ทีนี้ เพื่อนให้นะคะ ทีนี้กลิ่นหอมแบบมันออกแบบ กลิ่นเหม็นมากเลยนะไม่กินแบบเหม็นอะไม่ชอบเลย เหม็นมาก ให้เป็นสีแดงนะคะ อันนี้เพื่อนเราตกแต่งนะ ใช่ชิ้นนี้มา ต่อไปจะเป็น แตงโม เราจะเป็น ป้องคิตตี้แหละนะคะ แต่ว่าที่จะเป็นสีฟ้านะคะ ทีนี้จะ ตัวก่อน จะเป็นแก้วกาแฟนะคะ ชิ้นนี้มีสามสีสามระดับเลยทีเดียวนะ เรามาดูสีเหลือง สามระดับ มินิปังปอน นี่นะ เป็นอะไรไม่รู้ ทำเอง ครีมพับลีลาคุมะ ไอศครีม กลิ่นหอมมาก มินิอะไรไม่รู้ นี่ แล้วก็เป็นเพนกวินนะคะ กลิ่นหอมมาก บัน บางแผ่นนะคะแพนด้าค่ะ สีน้ำตาล เต่า เค้กอิลิก แอปเปิ้ล ครัวซอง อันนี้เราเอาแท็กมาใส่เองนะ เจ้ามังกรจะหมดแล้ว ขวดนม ไอศครีมนะคะ มินิโรยซอฟ ลาวาน หอมมากหอมมากสตรอเบอรี่ ขนมปังแผ่น มันฝรั่ง ไอศครีมโคนอ้วน โดนัทคิตตี้ แยมโรลโฮมเมดนะคะ แล้วก็เป็นมินิซาลาเปา ทองแผ่นสีเหลือง ทองแผ่นสีฟ้า ทองแผ่นสีชมพู บันเขียว ไส้กรอก ก็จบมีเท่านี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่คือสกุชชี่ที่กองนะคะ เต็มเลยนะ ให้เราไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ให้ที่วิดีโอนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถึง 40 sub จะแจกอีกนะ